อ๋อใครวะ โอ้กำลังเจอมาใหม่ๆเลยวะ
เดี๋ยวมาใหม่
เฮ้ยอ่านบอกวะ
เด็ดบ่ ขังบ่
นะ นะมะ มันพ่อพานเราทอผ่านวะ
ๆ
นะมะพะทะใช่ไหม
จักแล้ว
บ่ฮู้คือกัน
บ่เคยบวชโอ้เคยไปเห็นพาบา
นี่นะมะ พะทะพอพานกับพอทหารไม่แต่สระอาเลย
อืม
ทำไมไม่ให้แกเจิมด้วย
เจอมา
นะมะพะทะ น้องขนเงิน
อ๋อ
อันนี้น้องพารวย
อ๋อนี่น้องพารวย
ใช่
เอาไม่เป็นจังสิวะ
อืม
ลบก่อนลบรอยก่อน นี่ขอบอะไร18
ขอบ18
ใช่ไหม22เอา2 5 5 5 5 18
ใช่
ติดซุ้มไหม โอ้ตัวนี้มันทำซุ้มมา ดีมากเลยอ่ะ
โอเคไหม
ทั้งโครงเหล็กทั้งโครง
เขาออกแบบมาให้เราแต่งอย่างดีเลยรุ่นนี้ สุดยอดมาก
อ๋อตัวนี้ตัวต่ำโอ้ขนาดใส่ล้อใหญ่ก็ยังต่ำอยู่นั่นนี่
ต่ำไหม
ไม่ต่ำเลย
จารย์อ๊อดมองดูรอบๆแล้วคิดว่าผมจะไปทำอะไรเพิ่ม เอาในคอม
ถ้าสมมุติว่าวุ้นไม่ทำอะไรแล้วมันอยู่ทรงนี้พี่ออสว่ามันโอเคไหม
ทรงนี้ว่าไง
ตรงนี้เหรอ
มันสวยไหม
ถ้าสมมติเป็นรถจารย์อ๊อดจารย์อ๊อดไปทำอะไรต่อจากนี้เอา
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ จะโหลดไหมจะอะไรยังไงไหม
เอาตูดลงไหม
อันนี้ได้ล้อแล้วใช่ไหม ถ้าได้ล้อแล้วผมจะ เอาหลังลงนิดหนึ่ง
น่าน
อ๋อหลังลงนิดนึง
พี่ออสคิดเหมือนวุ้นเลยเนาะ
ข้างหน้าล่ะ
ข้างหน้าพอแล้ว
ข้างหน้าพอแล้ว
อ๋อข้างหน้าเอาไว้อย่างนั้น
เออวุ้นว่าเอาข้างหลังลงนิดเดียวพอเนาะมันจะเข้ากันเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เพราะรถมันหัวทิ่มอยู่
ใช่
รถหัวทิ่มอยู่
ต้องเอาตูดลงแล้วแบบโอเคเลยไม่
อ๋อให้มันเสมอกัน
ใช่เอาตูดลง
ต้องเอาหน้าเพราะว่าหน้ามันพอดีแล้วเนาะ
ใช่หน้าพอแล้วเอาตูดลงนิดนึง
นี่คือ ส่วนตัวของพี่ออสนะคะ
ใช่
นี่ความคิดของพี่ออส
อันนี้เราใช้เราไปเสริมกล่องโหลด นิ้วหนึ่งพอดีเลย
บอกเขาว่าเสริมกล่องโหลดนิ้วนึง
ครับโหลดนิ้วหนึ่งเขาจะให้เรา ถ้าร้านเขามีเขาจะใส่ให้เลยเป็นกล่องโหลด
อ๋อ
อ๋อบอกเขาว่ากล่องโหลด
อืม
ครับ
นี่แหละวุ้นไม่เคยแต่งไงวุ้นก็อยากรู้วุ้นไม่เข้าใจอ่ะ
มันเป็นกล่องไม่ต้องไปถอดแหนบไม่ต้องไปถอดอะไร
อ๋อไม่ต้องถอด
ใช่มันจะเป็นกล่องโหลดที่สวมเข้ากับ รูที่สะดือแหนบที่ไปเสียบกับเพลาอ่ะเราไปใส่ตรงนั้นเลยแล้ว
อ๋อ
ครับ
บอกเขาว่ากล่องโหลด
รถมันจะต่ำ เอ้ยเดี๋ยว เออใช่ใช่เพราะว่าแหนบ
ใช่ไหม
กล่องโหลดบอก
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
แหนบมันอยู่ข้างล่างเพลาใช่ไหมพอเราใส่กรองรถก็จะต่ำลงง่ายๆแต่ถ้าแหนบมันอยู่ข้างบน
ใช่ อ๋อ
ยิ่งใส่มันยิ่งสูง
บอกเขาว่ากล่องโหลด
โหลด1 นิ้วเดี๋ยวเขาทำให้ครับโหลดหลัง1
โหลดหนึ่งนิ้วอ๋อ
นิ้ว
จะโอเคเลยใช่ไหม
ครับ
มันอยู่มันแพงไหมพี่ออส
ไม่แพง
เท่าไหร่
ไม่กี่ร้อยหรอก
เอาเหรอ
ใช่ โอ้เหล็กรองกระบะ
เพราะว่าวุ้นดูแล้ววุ้นว่าตูดมันสูงอ่ะ
4 ชั้นอ่ะ สูงสูง
ถ้าเอาลงนิดนึงจะสวยเลยเพราะเราไม่ต้องแต่งเยอะไงเพราะว่าเราลุยไง
โหลดจานออสบอกให้โหลดลงอีกสักนิด
แล้วก็ ทำท่อ
อ๋อทำท่อ
เอาเท่าข้างหน้าสวยเลย
เนาะ
เหมือนน้องชาไทย
ทำท่อ
เอาความคิดของน้องนนท์อ่ะเอาความคิดน้องนนท์บ้างถ้าเป็นรถน้องนนท์นนท์ทำอะไรต่อ
แต่ผมว่าถ้า ใส่ยางใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งอะ
พอ
แล้วเอาข้างหน้าแล้วข้างหลังเข้าข้างหน้า
ยางขนาดนี้กำลังพอดี
อ๋อยางขนาดนี้กำลังพอดี
ใช่
มันไม่โผล่มันไม่โผล่เยอะเนาะ
ไม่ล้นมาก ใช่
ถ้าโหลดลงอีกดีไหมนนท์
แล้วเอาเท่าข้างหน้า
แต่เทียบไปแล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะโผล่ข้างหน้า
ใช่
เบอร์เท่ากันไหมเท่ากันใช่ไหม
เท่ากัน
แมนแต่ว่าข้างหลังมันต้องโผล่
เท่ากันแต่ขนาดเท่ากันมันยัง ตรงนี้ยังโผล่เลยโผล่ว่าล้อหลัง
ข้างหลังมันออฟกว่า
ข้างหลัง ข้างหลังมันสิโผล่กลัวอยู่แล้วน้อยนึงข้างหน้ามันเอา
ก็ roll bar ซื้อ roll bar มาใส่ข้างหลัง
โลบาอะหยังอ๋อ ไอ้นั่นน่ะเหรอ แค่นี้ใช่ไหม
ใส่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย
เนาะเนี่ยพี่ออสคิดเหมือนวุ้นเลยใส่แค่ท่อใหม่
แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอน
แล้ว
วุ้นอยากได้ฝากระโปรงอ่ะ
ถูกไหม
ก็ไปติดเรลม 5,000
แตรลม
เอาไว้สับสามช่า
เอาไว้สามชา
อีกแล้ว
สำเร็จรูป มันเป็นปั๊มลมไฟฟ้าติดใต้ท้องได้ 5,000 จบเลย
บ่
สับได้ตาตาตา เหมือนรถใหญ่เลย
ล่ะ
เพราะปั๊มลมจะมีเกอะไรให้
กินอย่างเดียว
นี่กินอย่างเดียวครับ
ดูตลอด ไปไปกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
เข้าค่ะเลยพอเนาะ กินอย่างเดียว เอาทำท่าอร่อยด้วย
เออ
ข้างหน้าติดฟิล์มอย่างยังใช่ไหม
ทำท่านึกว่าน้องนุ่นมาป้อนอยู่
ติดแล้ว ติดทั้งคันแล้วแต่ว่าฟิล์มของร้านที่เขาแถมอ่ะ
น้องนุ่นป้อนอยู่วันนี้ โอ้ <laughs> เมื่อกี้นะครับก็เป็นมุมมองของ จารย์อ๊อดนะครับ แล้วก็น้องนนท์ ส่วน FC ทุกท่านนะครับจะให้ทำอะไรต่อ เชิญได้เลยครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวตามกันต่อในคลิปหน้านะครับผม ว่าทีมงาน โทนหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นเนี่ยเขาจะลุยงานกันตอนไหน เดี๋ยวผมจะไปรออยู่นู่นแหละ เจอกันใหม่ครับ